ข่าวมาจากทางพรรคประชาธิปัตย์นะครับว่า คุณเดชอิศขาวทองสสสงขลาซึ่งเป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และก็ดูแลภาคใต้ทำหน้าที่ผู้อำนวยการเลือกตั้งซ่อมในครั้งนี้ปรากฏว่าคุณเดชอิศติดโควิด ติดโควิดนะฮะ
อืม
แล้วก็โอ้โห ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อโดยเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ โค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งคุณเดชอิศก็ลงไปช่วยลูกทีมในการหาเสียงแล้วก็ร่วมแถลงข่าว กับทางรัฐมนตรีเกษตรคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนด้วย ที่หาดใหญ่เมื่อคืนวันที่สิบหกที่ผ่านมา มีข่าวว่าคุณเดชอิศติดโควิด แล้วก็สุดท้ายแล้วผู้สื่อข่าวไปสัมภาษณ์สอบถามเรื่องนี้กับคุณเดชอิศคุณเดชอิศก็บอกว่าใช่ ติดจริงนะฮะ ก็เล่าให้ฟังนะครับว่า เอ่อตอนที่รู้สึกไม่สบายตัวมีอาการคันคอก็เลยกังวลใจไปขอรับการตรวจหาเชื้อโควิดผลออกมาเป็นบวก ตอนนี้เข้ารับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ที่สงขลานะฮะ เอ่อตอนนี้มีอาการแค่คันคอหมอบอกให้อยู่รักษาตัวต่อไปจนกว่าจะหายดี ตอนนี้แจ้งให้ทุกคนที่ใกล้ชิดได้ทราบเรื่องแล้วนะครับพร้อมกับขอให้ทุกคนไปเข้ารับการตรวจแล้วก็กักตัวตามมาตรการทางสาธารณสุข ส่วนสาเหตุของการติดโควิดคาดว่าอาจจะติดเชื้อจากการพบปะผู้คนจำนวนมากระหว่างการหาเสียงเลือกตั้งซ่อมนะฮะ ส่วนคุณสุภาพร ก็มีการตรวจหาเชื้ออยู่ตลอดเวลาล่าสุดยังไม่พบว่าติดเชื้อแต่ก็กักตัวนะครับ นี่นะฮะ คุณสุภาพรก็ที่ชนะการเลือกตั้ง
อืม
ฉะนั้นเนี่ยก็ทีมของคุณเดชอิศที่ร่วมกันหาเสียงในช่วงโค้งสุดท้ายแล้วก็แถลงข่าว ก็ต้องไปตรวจหาเชื้อนะฮะถ้ายังไม่เป็นก็ต้องอยู่ในข่ายต้องกักตัว
เออ
นี่นะฮะอันนี้ล่าสุดนะครับ
วันนี้ทีมผู้ชนะเนี่ยเขาก็ก็จะตะเวนตะเวนขอบคุณแหละ
ตะเวนขอบคุณ
ตะเวนขอบคุณพี่น้องประชาชนนะฮะในเขตเลือกตั้งที่ผ่านมาเมื่อวานนี้นะฮะ นี่นะครับ นี่ ก็คุณสุภาพรก็เป็น ว่าที่สสหญิงคนแรกของสงขลา
ใช่
นะฮะของสงขลานะครับ ท่านผู้ชมครับเพิ่มเติมนะฮะ ที่เราเล่าเรื่องตากับยายนอนเตียงเดียวกันแล้วก็โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก คุณปริวัติสุดสะอาด นะฮะ แล้วก็มีการลงท้ายคล้ายๆกับว่านะครับ ผู้โพสต์ที่นอนรักษาตัวอยู่ได้เสียชีวิตและจากไปแล้วนะครับ ปรากฏว่าคุณปริวัติยังอยู่นะฮะ คุณปริวัติสุดสะอาดนะฮะ มี Facebook นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ
อ๋อ
แขวนพระดีถ้าไม่รอดห้าคืนแรกของปีประเดิมได้ดีเพียงอะไรหมวยหมวยหมวยนี่นะฮะ โอ้
อ้าวเหรอฮะอาจารย์ขออภัยด้วยฮะ
ต้องขออภัยนะต้องกราบขออภัยนะฮะ
ขออภัยด้วยฮะ ครับ
ขอให้พี่ปริวัติแข็งแรงแข็งแรงนะครับมันก็เป็นน้ำท่วมปอด
อ๋อเหรอฮะ
นะฮะ
เออเออเออ
แล้วคนเสียไม่แน่ใจเป็นใคร ก็เลยไม่กล้าพูดเลยเพราะบางกระแสข่าวบอกอ๋อคุณเสียเป็นพี่ชาย
อืมอืม อ๋อพี่ชายของคุณปริวัติ
<laughs> อ้าว ใช่อ๋อดีแล้วนะฮะพี่ปริวัติไม่ได้เป็นอะไรนะฮะต้องกราบขออภัยด้วยนะฮะ กลับมาสู่เรื่องของการเลือกตั้งท่านผู้ชมฮะการเลือกตั้งซ่อมเมื่อวานนี้นะ
ครับ